สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้ส่วนกับพี่น้องครับวันนี้ครับมีหมอลำนะครับมาฝากนะครับ ถ้าลำดีลำมวนก็จะไปฝากไว้กับลุงโจเพิ่นว่ามันจะไปแข่งกับอุ้งอิงเพิ่นว่า หมอลำนี่ครับ ไปเฮียนแล้วมาเครื่องปีครับพี่น้องครับ ที่เขาหายไปนี่มันเป็นไปหยังครับพี่น้อง เขาไปเฮียนลำมาอยากเขาอยากเป็นหมอลำหมู่ อยากไปอยู่ค่ายสาวน้อยเพชรเป็นแพงกับบอสโจกับอุ้งอิง ความใฝ่ฝันของเพิ่น มันก็หนีไปสักเครื่องปีละไปเฮียนล่ำมาอ่ะคลิปนี้นะครับ ฝากถึงนะครับ หนุ่มโจด้วยนะครับบอสโจนะครับ แล้วก็อุ้งอิงด้วยนะครับ ช่วยพิจารณาด้วยนะครับ ถ้าผ่านผมก็จะพาไปสมัครหลังเวทีถามมาเรียนที่ไก่นะครับน้องอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ผมพบกับหมอลำยุคใหม่นะครับ เขาจะมาฆ่าพรศักดิ์ส่องเสียง หรือเขาจะมาฆ่าอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำนะครับ ในเงาเสียงของอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำพบกับหมอลำยุคใหม่ครับ ยังต๊อกบันเทิงศิลป์ครับ <laughs> เป็นไรพี่น้องนี่ มั่นใจปะฝากนุ่มโจไว้เลยมั่นใจปะฝากวัดโจแล้ว
อัน กับผมบ่มั่นใจหรอก แต่ว่าแต่ผมฝากไว้
ไปเฮียนล่ามาปะหายหน้าหายตาไป FC ก็ถามหา
อ๋อก็คือว่ากระสอบก็คือ
ไปเฮียนล่ามา กับไปเฮียนมาละ
แมนก็คือว่า เก็บตัวหรือว่าซุ่มเสียงไว้
โอ้โหโอ้ซุ่มโอ้มาล่ำซุ่มตัวเดียว
แม่นครับก็ว่ามันซุ่มหรือหยังหรอกแต่ว่าก็ต้องซ้อม
โอ้ยจุดมาล่ำ
เพราะว่าการแสดงการเฮ็ด
เดี๋ยว
ห่วย
จุดมาล่ำพี่น้องนี่มาล่ำยุคใหม่นะครับเวลาสำหรับนี่โอ้มาล่ำมีไข่นี่ดิ
ไข่สวย
โอ้ คุณยูเลียตายก็ตาย
กระบงที่ล่ะ
โอ้รถเก๋งก็มาพี่น้อง
ห่วยเจ้าเสียจะไข่
โอ้ยตารถเก๋งก็มาแม่งมาล่ำไข่ตัวนี้
โอ้ย มันจะไข่เนาะ
ตายแล้วเจอมาล่ำไข่วันนี้มึงละโอ้คนนี่คือสปอนเซอร์เขาแม่นปะ
ลองเบิ่ง แม่นเพิ่นบ่แม่น
แน่เดี๋ยวทีละที่เพิ่งห้องที่เพิ่งห้องเอาล่ำเรื่องต่อก่อนกันสิไม่เฮี้ยงก่อนล่ำมากเลย้เอาก่อนเนาะก่อนแนะนำโตก่อนแนะนำโต
โอ ก่อนลำ เราฝากไว้เลยพี่น้อง ก่อนลำนี้ที่ส่งข่าว
เออ
มันอุ้งหญิงเจ้าเป็นผู้สาว หรือเป็นผู้น้อยไอ้ค่อยถ่าอยู่ผู้เดียว
เออ
คันเจ้าทางไปเลี้ยว
เออ
ไอ้บอกเกี่ยวนอทางไก่
เออขวานวัน
แต่ฝากผลงานของอุ้งอิง ให้ทุกคน ได้ฟังไว้
โอ้ยลูกคอสุดยอดมาลูกคอเลยวะ
คันอุ้งอิงลูกบ่ไหน
เอ้าโอ้ท่านเบิดอยู่ เออ
พอบ่ว่าจัง
เออ
แต่เมื่อได้ยินนอเสียงนี้
เออ
ขอยังต้องฝากอุ้มอิ่ม ทุกคนเด้อพี่น้อง
ตึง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 เอา
ก็คือซอยเชียร์
โอ้พอตั้งขืนอยู่อ่ะ
ให้ผมบ้าง
ไอ้ก้อนเรื่องก้อนแนะนำตัวด้วย ข้าพเจ้าไม่นำว่าที่
ผมมีหาง
ข้าพเจ้าไม่นำว่าอย่างที่ว่า
เขาว่าเจ้า
เออ
มีนามว่า
เออ
ยังต๊อก
เออ
ขอฝากน้อชื่อเสียงทุกคนลำ
เออ
ที่เว้าไว้
เสียงอะไรสุดยอดเลยวะ เอาสิ ให้เรียนเป็นตัวไล่ตัวโกง
ฮะ
ให้เรียนเป็นโจร
เป็นโจร
โจร750ไปเลย พญาโจรนะ
พญาโจรเลยบ่
แสดงการแสดงตรงนี้เลยล่ำเลยล่ำมันผ่านแล้วมาเนี่ยสุดยอดเลย
โอ้ โอ้
โอ้ก่อนล่ำเลยมันเอามาแต่ใจแม่งสุดยอดดีวะ เอาการแสดง
ทักษะการแสดง
นั่นเนี่ยเขาเป็นเห็นเป็นมหาโจร750ไปเลย
โอ้
หาหน่อยสันว่ามึงมันหน่อยโพดไป
เอาสั้นวะ
เอา
เดี๋ยว
พูดกล้องอยู่พูด
เดี๋ยว มึงบอกโจร750อันกูโจร500
หัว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  หัวที่หลังโจรตรงหัวเลย
บ่ต้องหัว หัวหาจะแตก ไม่
โจรมันตรงหัวเฮือเฮือ
เว้ยบ่
เอากูจะบอกให้ดีไหมมันจะเรื่องความกูมันจะบ่ผ่าน หัวแบบขุนโจรมหาโจรหัวแบบสะใจ อ่ะ
<laughs> เดี๋ยว
แห้งกว่านี้ แห้งก่อน
มึงวะ
ข้าคือโจร
กูคือโจร550
เออ
แล้วมึงยัง
เออ
กับปันใส่บาทบ่
เออ โอ้ได้มากับพี่น้องโจรเนาะ550 โอ้โอ้มันเกิน 500อ่ะเพราะโอ้โห
หัวนะ เฮ้ย ผู้ซอย
มันคือเดี๋ยววะ เอาวัดพระเอกบัตรนี่
550
พระเอกจีบนางเอกเอามันกูเป็นนางเอก
เอางี้มา
มาพอนางเอกสมมติ
สมมติเลย
จีบสาวบัตรนะบอลจีบสาวเหมือนกันนะ พระเอก
ขันฟังนะหังเว่า ไอว่าจากอ่อนเนาะ ขอเสียง ขันทางว่าไอบ่มี เอียง
จีบสาวหมดเลย บอลจีบสาวไหม
ขอยอมเว้า
มึงจะยากไปใส่
ขัน เอา
ตกวิธีนี่แหละวิธีแห่งหน่อยอยู่
โว้ยวิธีหน่อยวะ
ว่าต้องได้ขึ้นว่าต้องได้ขึ้นมาละมูมาละมูผ่านไง
โอ้ยผู้สาวก็อย่างเนาะ
อันนี้วิธีมาลำซิ่งเอา
โอ้
ท่านผู้ชมมาเบิ่งหน่อยเร็วๆ
เอาท่าน
ท่านผู้ชมมาเบิ่งเอา
ขันฟังไอ้เว้า
จีบสาว โอ้จูนไหมกันนะ โอ้ขออภัยพี่น้อง ระบบจูนคัดของอะ
ขันฟัง
โอ้มอม็อกเป็นพระเอกเนาะม็อกเป็นโจรเนาะ
ไว้เดี๋ยว
พอพญาเนี่ยว่าพอพญา มันต้องแสดงรายได้บทบาทเด้
ขออย่า ไม่กล้า
พอพญา
ขันมอง
บักทอง
มึงเป็นไผ
มึงผสมกับลูกสาวกูว่ามึง
กูว่ายอม
มึงว่าตามกูที่ล่ะ
เออบักทอง
เออ
มึงเฮ็ดยังไงเป็นหยังมึงคือฆ่าแม่
เออมึง เออ
มึงเฮ็ดหยัง
อายุเขาเมียมาส่งเขาสาโพด
ก็แล้วแต่มึง
<laughs> กินกินลากินเขา
กูสิยอมกิน
เออ
แต่ถ้ากูฆ่าคน
มึงจะขากูบ่จะขาเมียสิ
ไว้กูฆ่าแม่กู
จะขาเมีย
แม่
โอ้ยกินอะไรกินสักก้อนกินเขาสักก้อนละเขาน้อยๆนึง
น้อยกระสัง
นี่บนขาเมียถอเมียมาจังหันมาบางแรกหัน
กูไม่ยิ้มเว้ย
โอ้จ้ะ อย่าถอ เมียจิตตายมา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 บักละมากินเขาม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 า
ก็คือกูอิ่ม
นางลง บักทอง มึงจะกินหรือบ่กินเขาอยู่นี่ ถ้ามึงบ่กินกูจะขามึงอยู่นี่
ภาวนาตาเวาลูกขอกลม
กูจะขาแม่มึงก่อนละหมดเนี่ยอย่ามึงขากูอ่ะ
นอกกราบเส ลูกคิดผิดไปเอในทางที่
เออ
บ่แม่นเขา
มีสำไหนกินสำนั้นเขานั่น
ลูกขอยอมไหว
เอออย่าลืมเมีย
ยอมกราบนอกคุณ
เมียไม่ยังไงกินก็กิน
แม่
มึงจะกินหรือบ่กินมึงบ่กินกูจะถีบบ่กินถีบบ่กิน
ต่อ ให้เจ้าสิว่าจะ ใจ
เออ
ก็ตามทอน
มึงอย่าอยู่เลยบักทอง
ลูกขอยอมไหวยอมกราบ
ภาษาเขาหิวเขาก็ซื้อกันจะขากู
นอกคุณ
มึงอย่าอยู่เลยบักท่อง
แม
นี่
ถึงลูก
โอ้คือ ขาแม่มันก็แล้วมันจะขากูเนาะตายแต่บักทองกูบานนี่ โอ้สุดยอดเอาลงมาลงมา โอ้สมบัติบาทดีเว้ยนี่นะครับฝากด้วยนะครับหนุ่มโจสาวน้อยบ้านเป็นแพงนะครับหรือว่าบอสโจของเรานะครับ แสดงบ้านพี่น้อง มีบทโศกบทเศร้าผมแน่นอนนี่เลยวะ เสียจากล่ำนี้แล้วเขาก็จะไปเกี่ยวเขาต่อพี่น้องกระสอบเขาพร้อมแล้วนะครับ เกี่ยวเขาอยู่ตรงครับไปเบียกระสอบเขาต่อครับฝากด้วยนะครับหมอลำยังต๊อกนะครับหมอลำยุคใหม่นะครับ ไม่เน้นเครื่องแต่งกายครับ กระสอบปุ๋ยกระสอบขาดก็สิบอย่างทางมาเฮ็ดเป็นชุดหมอลำก็ได้ จะไปถึงไหนเด้อคือคักละ อาทานหนึ่งท่านผู้ชมก็ ว่าผ่านนึงว่าสั่นท่านผู้ชมก็ได้
ก็แล้วแต่เราครับนะ
เอาลองเพลงเอาบัดนี้อะไรวะล่ะเหลือลองเพลงไหมเอาจักก่อนนึงเพลง
เอาเพลงเนาะ
ยังไง เอา ก่อนจะเข้าฉากนะต้องลองเพลงเลย
อ๋อ
เต้ยเอา
แต่เลยบ่
เต้ยเลย
วู้ มาตัดสินใจอยากเอาเตย
เอาเพลงนี้ก็ได้เพลงนี้ก็ได้เอาม้วนๆห้องได้
เอาเพลงอะไรกันเลยเนาะ
เอา
ไอ้คนผู้ให้
เออ
เฮ็ดจังใด ก็บ่ถึกตา
เออ
ไอ้ขอสิคำสัญญา
เออ
เปลกขอหาเป็นการขาคอ
เออ
ให้น้องเป็นไทย เลือกแฟนใหม่ พอ
เอาฟ้อนเขาฉากก่อนเขาล้างฉากตัวฟ้อนไหม มาลำมาฟ้อนเขาฉากนะ เต็ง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 ฟ้อนนี่โจที่เด้อฟ้อนโจงามๆฟ้อนนวล มันฟ้อนได้มันก็หมอยเนี่ยนะ โอ้นี่ ฟ้อนนอนฟ้อนนอนนั่นละฟ้อนที่เขาฉากนะนี่ นี่คือพระเอกของเราครับพระเอกเราลุ่งนุ่งใหม่ยังต๊อกกกแต้นะครับ นี่ ไปเซิร์นเขาซากมาเนี่ยเขาซากเซิร์นไปมาเนี่ย <laughs> ครับผมฝากด้วยนะครับพระเอกเราลุ่งดวงใหม่ของเรานะครับยังต๊อกนะครับ นี่อ่ะคลิปนี้ซ้ำไปเลยครับพี่น้องมันมวนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะไปแบกเขาซอยข้าเจ้ากัน <laughs> ฮะสวัสดีที่วิรัตพี่น้อง <laughs> อ้าว พระเอกปุ๋ยอยู่เนี่ย